สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะของชาวนักษัตรปีระกา ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 เรามาดูกันนะคะว่าชาวระกาค่ะในช่วงของจังหวะพฤศจิกายนนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ ดาวที่เป็นตัวแทนของนักษัตรปีระกาเนี่ยคือดาวอังคารนะคะจะย้ายตำแหน่ง ได้ย้ายมาแล้วย้ายมาก่อนหน้านี้แล้วได้ตำแหน่งนิดนะคะก็ระวังสุขภาพร่างกายของตัวเองไว้นิดนึง นะคะส่วนช่วงนี้ดาวศุกร์นะคะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไปช่องทางรายได้ช่องทางการเงินก็น่าจะส่งผลดีคนที่มีปัญหาความรักต้องระมัดระวังนิดนึงด้วยเพราะตัวเองเป็นนิดนะคะส่วนช่วงเดือนพฤศจิยังมีดาวอาทิตย์ย้ายในช่วงของวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะใครที่รอคอยข่าวดีในเรื่องของงานใครที่เดินเอกสารเดินเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้อยู่นะคะก็น่าจะมีเรื่องอะไรที่มันคืบหน้านะคะของชาวระกาทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าระกาค่ะแต่ละเรื่องของคุณจะเป็นยังไงบ้าง บางท่านที่เข้ามาฟังอาจจะรู้สึกความไม่ตรงก็ต้องขออภัยมากๆเพราะว่าหนึ่งนักษัตร หลายราศีนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดแบบสาธารณะด้วยชาวระกาโอ้โห ระกาค่ะนะคะปัญหามานะคะระวังปัญหากับคนใกล้ตัว หรือค่าใช้จ่ายกับคนใกล้ตัวได้นะหรือคุณอาจจะมีความอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของรายจ่ายก็ได้หรือคุณมีความวิตกกังวลได้ทั้งนั้นเพราะตรงนี้มันเป็นการวิตกกังวลไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวนะคะแล้วก็วิตกกังวลในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยบางท่านการเงินนะคะบางท่านการเงินต้องระมัดระวังนิดนึงนะก่อนหน้านี้หรือบางท่านก่อนหน้านี้อาจจะมีใครยืมเงินคุณไปแล้วไม่ยอมทวงไม่ยอมคืนก็ได้นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีสภาวะของคนที่ตึงเครียดในเรื่องของการเงินได้ไหมได้นะคะหรือช่วงนี้คุณกำลังจะอยากจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆแต่คุณอาจจะยังขัดสนเงินหรือเงินไม่พอคุณก็ยังได้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณอาจจะรอคอยใครก็ได้ รอคอยผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเข้ามาส่งเสริมก็ยังได้นะคะส่วนบางท่านพื้นฐานชีวิตของตัวเองดีอยู่แล้วนะคะบางท่านพื้นฐานชีวิตการเงินของคุณเนี่ยมันดีอยู่แล้วคุณก็แค่อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้นะช่วงนี้ อาจจะเก็บหนี้ไม่ได้ก็ได้นะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ ส่วน บางท่านนะคะกำลังเกิดอยากจะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินนะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงร้านค้าอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะคะหรือการเงินการทองคุณจะมีค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวก็ว่ากันไปนะคะบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเงินในการทำบ้านปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านนะคะสำหรับคนที่พื้นฐานการเงินของคุณดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะไม่ได้มองว่าคุณโอ้โหแย่การเงินทุกคนนะคะคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยในช่วงนี้เท่านั้นเองส่วนในบางท่านนะคะในบางท่าน ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของชีพจรรองเท้าค่าใช้จ่ายในเรื่องของชีพจรรองเท้าได้ไหมได้ นะคะอยากจะเดินทางอยากจะไปเที่ยวอยากจะอะไรก็ว่ากันไป นะคะส่วน ในตำแหน่งงานในเรื่องของงานค่ะชาวระกาช่วงนี้นะคะงานเด่นงานดีใครรองานจะได้สมหวังงานใครรอการตอบรับกลับมาใครที่ต้องติดต่อเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ได้นะคะที่คุณรอคอยงานอยู่อ่ะก็จะมีโอกาสในเรื่องของงานด้วยนะคะชาวระกาช่วงนี้จะมีโชค โชคแบบไม่คาดคิดโชคแบบไม่คาดฝันหรืออาจจะมองในมุมกลับไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะหมายถึงคุณมีวิธีแก้ไขปัญหาแบบสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นก็หมายถึงว่าการแก้ไขปัญหาผ่านพ้นไปได้นะคะตรงนี้นะแต่ตรงนี้จะเป็นโชคด้วยนะโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วน บางท่านนะคะบางท่านจะมองในมุมมองว่างานด้วยนะคะคู่ค้าคู่ธุรกิจคู่การงานอย่างเงี้ยก็เด่นชาวระกา อยากจะเที่ยวอยากจะเป็นตัวของตัวเอง บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณยังมีภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายแต่บางครั้งคุณก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองอะหรือบางทีคุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายในลักษณะที่ว่าคุณจ่ายไปอะไรบางสิ่งบางอย่างจ่ายแบบไม่ได้ยั้งคิดจ่ายแล้วพลาดอะไรอย่างนั้นก็ได้หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีค่าอยากจะตัดสินใจอยากจะเดินทางก็ได้ว่ากันไปนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้แล้วก็บางท่านก็จะมีโชคโชคตรงนี้อาจจะเป็นโชคที่ไกลๆนะคะโชคการลงทุนเสี่ยงๆก็ได้ นะคะโอเค ทีนี้เรามาดูกัน มีโอกาสเดินทางค่ะ นะคะมีโอกาสได้เดินทางหรือการติดต่อธุรกิจกิจการการงานคู่ค้าคู่ เจรจาก็แล้วแต่ก็เป็นโชคให้กับคุณบางท่านได้เงินในอากาศ บางท่านได้ลูกค้าไกลๆนะคะบางท่านได้รับจ็อบก็จะมีจ็อบเข้ามาด้วยนะคะบางท่าน ทีนี้เรามาดูกันและก็บางท่านก็อยากจะหาเงินแสวงหาเงินช่องทางอาชีพอิสระอีกหนึ่งอาชีพของคุณก็ได้นะคะที่คุณรู้สึกว่าอาชีพนั้นอีกหนึ่งอาชีพต้องมีความมั่นคงมากขึ้นจะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงมากขึ้นได้อยู่นะคะ มาดูในเรื่องของงานของชาวระกากันเป็นยังไงบ้างการงาน งานเด่นค่ะใครรองานสมหวังแล้วนะคะแต่จะมองว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานการติดต่อเนี่ย ก็จะน่าจะมองในลักษณะตั้งแต่กลางเดือนแล้วมะนะคะที่ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยนะคะก็น่าจะส่งผลดีนะกับคนที่คุณไปติดต่อเจรจาหรือคนที่คุณไปติดต่องานน่ะนะคะหรือคุณอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ค่ะ ธุรกิจกิจการได้ลูกค้ารายใหม่บางท่านได้ที่ทำกินใหม่บางท่านได้ขยับขยายที่ทำกินหรือบางท่านจะต่อเติมที่ทำกินก็ว่ากันไป การปรับปรุงที่ทำกินอะไรใดๆก็ได้นะคะตรงนี้โอเคใครรองานก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเข้ามาส่งเสริม นะคะเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีหรือคุณจะได้คนติดต่อรู้จักเก่าๆเลยแหละนะคะมีโอกาสช่องทางงานใหม่อันนั้นก็เกิดขึ้นได้มาจากเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆก็ว่ากันไปนะคะผู้ใหญ่เก่าๆก็ว่ากันไป ตรงนี้การค้าการเจรจาใครทำออนไลน์เงินมานะคะตอนนี้ นะคะ มีช่องทางลูกค้าใหม่ๆอีกต่างหากหรือคุณอยากจะบุกเบิกล่ะเอ๊ะไม่ได้แล้วเราต้องกระจายเราก็ทำอะไรบ้างละเราอาจจะมีหน้าร้านเราอาจจะมีธุรกิจแต่เราต้องการกระจายอย่างเงี้ยนะคะต้องการชื่อเสียงต้องการกระจายเอ๊ะลูกค้าจะได้เข้ามาคุณก็อาจจะมีโอกาสอีกหนึ่งช่องทางคือออนไลน์นะคะคือออนไลน์ใครรอคอยข่าวดีข่าวดีก็จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยใครรอข่าวดีงานนะคะส่วนบางท่านออกงานเปลี่ยนงานอ่ะ ก็จะมองในมุมมองว่าคุณยังอดทนทำงานเพื่อรอคอยข่าวดีก็ได้แล้วก็บางท่านก็ออกแล้วนะคะบางท่านออกแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นไปในลักษณะที่ว่า ก็โชคมานะคะเรามองว่าโชคมา โชคการงานมาการได้เริ่มต้นงานใหม่มาโอกาสกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านก็ได้ไปทำงานใหม่เดือนนี้บางท่านก็ได้ไปทำงานใหม่เดือนหน้าบางท่านก็ได้โอกาสงานใหม่ในปีหน้าก็มีแต่คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของงานใครที่ต้องทำการค้าติดต่อทางไกลจะเด่นหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยค่ะ ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลก็มีบางท่าน นะคะได้ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลไปเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะคะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้น บางท่านออกงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะ ออกงานแบบปุบปับก็ยังเห็นมี บางท่านอยากจะขยับขยายธุรกิจของตัวเองอะนะ ธุรกิจอาจจะมีความมั่นคงก็ได้ธุรกิจของคุณอะแต่คุณอยากจะขยับขยายธุรกิจ อยากจะขยายสาขาอย่างเงี้ยนะคะ ให้คนนู้นให้คนนี้ช่วยกันดูแลอะไรอย่างนั้นอะอันนี้ก็เกิดขึ้นเช่นกันของชาวระกา มาดูในเรื่องของการเงิน การเงินการทองของระกาค่ะ ดาวศุกร์มหาจักรแล้วนะคะ ค่อยยังชั่วหน่อยนะเชื่อว่าในหลายๆท่านค่อยยังชั่วค่ะนะคะดีขึ้นดีขึ้นกว่าที่ผ่านมา ติดต่อการค้าโอ้โหเหนื่อยหน่อยนะคะเดือนนี้เดือนของการโกยเงินสำเร็จก็หมายถึงการปิดการขายสำเร็จ เดือนนี้ใครเปลี่ยนงานใครย้ายงานคุณก็จะมีโอกาสมากๆเลยได้ข้อเสนอเงินเดือนที่ดีนะคะอารมณ์ประมาณนั้นได้ เหมือนกับว่าโอเคสบายใจแล้วอ่ะเราได้เงินเดือนที่โอกาสมาแล้วอ่ะนะคะตรงนี้ในงานใหม่ๆของคุณค่ะส่วนบางท่านกำลังมีความคิดอยากจะเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อันนั้นก็มันก็น่าจะเป็นโอกาสการเงินใช่ไหมนะพอคุณได้ทำอะไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยโอกาสการเงินมันก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสของคุณด้วยเพียงแต่ว่าบางท่านกำลังคิดอยู่เอ๊ะเราจะลงทุนอะไรดีเราจะทำอะไรดีก็ได้ นะคะส่วนบางท่านได้เงินไกลๆเท่าที่เห็นใครมีลูกหนี้ระวังลูกหนี้เหนียวหนี้นะ ใครที่มีลูกหนี้ระวังลูกหนี้เหนียวหนี้นะคะ ตรงนี้ลูกหนี้เชิดก็มีนะ การเงินคุณอะ ส่วน ในบางท่าน นะคะจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้าน ของเก่าชำรุดเสียหายนะคะค่าใช้จ่ายอะไรใดๆก็ได้ค่าใช้จ่ายเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือได้อะไรก็ได้เข้าบ้านมานะคะได้อะไรใหม่ๆเข้าบ้านมาอันนี้ก็เกิดขึ้นค่าใช้จ่ายจะไปกับรอบด้านด้วยล่ะชาวระกานะคะค่าใช้จ่ายจะไปกับคนใกล้ตัวมีเรื่องจำเป็นจะต้องจ่ายนู่นนี่นั่นในช่วงนี้สักหน่อยนึงแต่บังเอิญว่าช่วงนี้คุณยังมีโชคตรงที่ว่าคุณยังได้รายได้เข้ามาหรือคุณจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือบางท่านบอกแล้วว่าได้งานใหม่ก็โชคช่วยว่าเรายังได้งานใหม่นะ เรายังมีเงินเดือนเข้ามานะคะก็ต้องประคับประคองกันไปค่ะนะคะตรงนี้ ส่วนท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้วอ่ะ ก็กลับมองว่าช่วงนี้คุณจะมีความคิด อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้เพื่อที่ธุรกิจของคุณจะได้เติบโต ก้าวหน้ารุ่งเรือง นะคะ ชาวรากาในบางท่านจะมีโชคการเงินแล้วก็จะมีโอกาสใหญ่ๆในเรื่องของการเงินด้วย นะคะโอกาสใหญ่ๆมันเป็นโอกาสถ้าโอกาสใหญ่ๆตรงนี้มันก็น่าจะเป็นงานปะถ้าโชคการเงินบางท่านก็ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางท่านก็รอคอยแค่เงินโบนัสเงินเก่าๆเงินตกเบิกของเราทำงานอดทนรอเงินก้อนอย่างเงี้ยนะคะบางท่านก็กำลังรออยู่แล้วก็จะได้ด้วยนะคะ พ่อค้าแม่ขายอาจจะปิ๊งไอเดียอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะที่คุณอยากจะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาขายเข้ามาบริการลูกค้านะคะ มันก็เป็นการลงทุนของใหม่ ช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านสักหน่อยนะหรือค่าใช้จ่ายที่คุณต้องรับผิดชอบหน้าที่ภายในครอบครัวคุณก็ว่ากันไปนะคะในช่วงนี้มีรายจ่ายออกไปเยอะสักหน่อยแต่ยังโชคดีที่คุณมีเงินเข้ามาหมุนเวียนเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนนั่นก็เรียกว่าโชคชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้ที่มันต้องมีอะไรดีๆขึ้น นะคะถึงแม้ว่าบางท่านทำธุรกิจส่วนตัวรู้อยู่แล้วว่าการเงินมันไม่นิ่งไม่คงที่อยู่แล้ววันนี้ได้พรุ่งนี้ ได้น้อยมะรืนได้มากแต่คุณก็ยังได้เงินเข้ามาหมุนเวียนนะคะ ส่วน ระกาก็ระวังสุขภาพร่างกายนะของคนในครอบครัวคนใกล้ตัวด้วยนะคะ แล้วก็ จะมีในเรื่องของอะไรอ่ะสุขภาพร่างกายอ่ะคนใกล้ตัว หรืออาจจะเป็นตัวตนของคุณ ถ้าเป็นตัวตนของคุณเรามองว่าอารมณ์จริตของคุณเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆมากกว่านะคะถ้าเป็นตัวตนของคุณอ่ะ อ่อนกำลังเบื่อเบื่อเซ็งๆกับสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบก็ได้ค่ะ นะคะ บางท่านจะมีโชคจากผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยการตอบรับอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะรอคอยข่าวดีจากผู้ใหญ่ใจดี การตอบรับนะคะการตอบรับหรือ โชคของคุณก็หมายถึงอะไร คู่ค้าคู่ธุรกิจตอบรับนะคะคุณก็ต้องได้ผลประโยชน์ตรงนี้ก็เรียกว่าโชคดีของคุณและก็บางท่านก็แค่รอคอยเงินตกเบิกเก่าๆเงินโบนัสเก่าๆก็น่าจะมีโอกาสนะคะเพียงแต่บางท่านก็กำลังรอส่วนบางท่านก็ได้แล้วนะคะ ได้แล้วก็สบายใจละใจชื้นละปัญหาในใจความทุกข์ในใจก็จบสิ้นไปละ ส่วนบางท่านสุขภาพนะคะระวังนิดนึงนะการผ่าตัดการพักฟื้นมานะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยมานะคะบางท่านเนี่ย โอเคนะคะสุขภาพก็ไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรง มีปัญหาสุขภาพก็รักษาได้ค่ะนะคะตรงนี้เพียงแต่ว่าบางท่านเรามองเห็นว่าจะมีการพักฟื้นนะคะ รู้สึกว่าโชคเงินก้อนขึ้นมาอีกรอบแล้วนะชาวระกาใครหวังเงินอะไรอยู่ จะมีโอกาสได้ดังหวัง นะคะหรือช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายเงินก้อนก็ได้เงินประกัน อะไรก็ไม่รู้ นะคะมีค่าใช้จ่ายได้ทั้งนั้นหรือใครรอเงินตกเบิกเงินประกันเงินจากองค์กรเงินเยียวยา อันนี้ก็จะมีโอกาสได้เช่นกันถ้ามองในอีกหนึ่งมุมมองนะคะ โอเค ความรักมาดูกัน คู่รักครอบครัวค่ะ ทำบ้านใหม่ <coughs> ปรับปรุงบ้านใหม่อยู่ หรือกำลังจะคิดปรับปรุงบ้านใหม่ก็ได้ คู่รักครอบครัวมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีการอยากจะทำอะไรใหม่ๆก็คือการได้งานใหม่นี่แหละ นะคะก็ยังได้คู่ส่งเสริม ชีวิตครอบครัวความเป็นอยู่ของครอบครัวน่าจะมีโอกาสที่ดีขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ ค่าใช้จ่ายก็ยังไปอยู่ยังไปกับใครยังไปกับ บริวาร และช่วงนี้ระวังอย่างเดียวสุขภาพร่างกายนะคะแต่จะบอกแล้วว่าสุขภาพร่างกายรักษาหายค่ะ นะคะ หรือบางท่านระวังสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวก็ได้นะคะเนี่ยผู้ใหญ่ในครอบครัวจะมีเกณฑ์การไปรักษาสุขภาพ นะคะการพักฟื้นต่างๆนานา ผ่าตัดผ่าเจาะมานะ ประกา แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ ได้หมอดีค่ะ ตรวจเช็คสุขภาพก็ได้หมอดีค่ะ โอเค ส่วนงาน งานภายในครอบครัวก็น่าจะมีโอกาสดีขึ้นนะถ้าใครทำธุรกิจส่วนหนึ่งที่ใครทำธุรกิจภายในครอบครัวก็น่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น นะคะมีอะไรที่มันบ่งบอกว่าธุรกิจช่วงนี้ มันพลิกผันมันพลิกฟื้นกลับมาดีและก็บางท่านนะคะมีงานต่างคนต่างมีงานอยู่แล้วก็ยังมีงานเกิดขึ้นอีกหนึ่งหน้างานที่ทำให้การเงินมันหมุนคล่องขึ้นด้วยนะคะ ส่วนบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการศึกษาเล่าเรียนของบุตรบริวารแหละบางท่านก็เลยต้องหมุนเงินสักหน่อยหนึ่ง นะคะส่วน ใครที่ต้องไปทำงานที่ต้องมีข้อตกลง หรือใครที่ต้องมีการเซ็นสัญญาว่าจ้างงาน จะมีผลดีกับชาวระกาจะส่งผลดีกับชาวระกาซะมากกว่า นะคะเพราะบางท่านได้งานทางเลือกละแค่รอคอยข้อตกลงหรือกำลังตกลงกัน เซ็นสัญญาว่าจ้างกันก็ว่ากันไป มีเกณฑ์เดินทางนะเนี่ย นะมีเกณฑ์เดินทางด้วยหรือการอยากจะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปอีกที่หนึ่งก็ได้ นะคะคุณอาจจะมีบ้านหลายหลังก็ได้ก็ว่ากันไป นะคะคุณอาจจะมีบ้านสองหลังสามหลังอะไรอย่างนั้นนะในบางท่านนะมีเกณฑ์การไปเที่ยวมีการพักผ่อนหรือไปอีกที่ที่หนึ่งนะคะพักผ่อนหย่อนใจสบายอกสบายใจก็ว่ากันไป นะคะเพราะบางท่านช่วงนี้ภายในครอบครัวเอาบางทีบางครั้งบางคราวเนี่ยภายในครอบครัวมันมีบ้างแหละลิ้นกับไฟลิ้นกับฟันนะคะลิ้นกับฟันน้ำมันกับไฟอย่างเงี้ยบางทีมันก็ผิดใจกันบ้างแหละ นะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันซะบ้างนะคะอะไรอย่างนั้นน่ะหนักนิดเบาหน่อยก็ หยวนหยวนยอมยอมกันนะคะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางนะคะชาวระกา ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ในหลายๆท่านจบแล้วนะ มีเพราะทางเลือกค่ะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีทางเลือก หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักตรงนี้มันไม่โอเคเลยก็ได้สำหรับคุณ นะคุณต้องการตัดสินใจมีทางเลือกของตัวเองก็ได้หรือคุณรู้สึกว่าเขามีทางเลือกถึงเวลาของคุณละ นะคะที่คุณอยากจะปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวางละในความรัก นะคะส่วนบางท่านจะมองในมุมมองว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง อาจจะเป็นเพราะหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวเลือกตรงนั้นอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะคนเก่าๆอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คุณรู้สึกว่า อีกหนึ่งคนน่าจะมีอะไรที่ว่าเหมาะสมกว่าเข้ากันได้ดีกว่า นะคะตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่มีปัญหาความรักส่วนหนึ่งเลยแหละบางท่านจะจบกันนะคะส่วนบางท่านจบมาแล้วแต่ยังคาราคาซังในเรื่องของนิติกรรมนิตินัยก็อาจจะมีในเรื่องของการเฮ้ยตัดสินใจได้ไหมมาคุยกันมาหาข้อตกลงกันนะคะ ในเรื่องของนิติกรรมนิตินัยนั่นคือบางท่าน มาดูชาวโสดนะ ชาวโสดระกาค่ะ ตั้งแต่วันที่9ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักจะได้ตำแหน่งมหาจักร ขอให้ชาวโสดโชคดีนะคะ ชาวโสด มีคนมาจีบคุณนี่มีคนมาชอบคุณนี่หลังจากที่คุณครองตัวเป็นโสดอะ หลังจากที่แบบเจอใครก็จริงแต่แบบว่าไม่ถูกใจแต่ตอนนี้เวลามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วหรือก่อนหน้านี้ก็ได้คุณมีปัญหาความรักคุณอาจจะผิดหวังความรักหรืออะไรมาก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เขาฟ้องมาว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงตรงนี้คุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักรักที่ดีๆรักที่มองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณไม่ใช่รักที่คุณพยายามทำอะไรเพื่อใครแล้วเขาไม่รู้สึก รู้ถึงคุณค่านะคะคุณกำลังจะได้พบรักค่ะชาวระกา นะคะบางท่านจะได้คนมีตำหนิก็ไม่เป็นไรคนแบบไหนก็ได้ส่วนบางท่านนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้อาจจะทำให้คุณได้รู้สึกว่า ชีวิตของคนเรามันไม่สายเนอะที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ามัวแต่ยึดติดกับเรื่องราวในอดีตเราก็ต้องสมควรเริ่มต้นใหม่จุดเปลี่ยนของคุณกำลังจะเกิดขึ้นบางท่านได้คู่ไกลหน่อยก็ไม่เป็นไรและบางท่านก็ได้คนไกลนะคะบางท่านก็ได้คนไกลหรือบางท่านอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เขา ก็ เรียกว่า ผ่านชีวิตแย่ๆมาเหมือนกันนะผ่านเรื่องราวความรักแย่ๆมาเหมือนกันก็ได้นะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะเจอแบบว่า ไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้ไหมได้ นะคะตรงนี้ ได้คู่ไกลหรืออยู่ดีๆคุณจะต้องมีเหตุกันเหตุไกลบ้านไกลเมืองหรือเดินทางไกลแบบปุบปับแบบฉับพลันคุณก็อาจจะได้พบรักนะคะ ความรักจ้ะมาแล้วค่ะ บางท่านได้คนเก่าๆที่เคยห่างเหินห่างหายหายหน้าหายตาหวนกลับมา นั่นคือบางท่านหรือคนที่เคยแบบว่าคุยกันเก่าๆที่ยังไม่เคยจะเป็นแฟนอย่างนั้นก็ได้ นะเคยกิ๊กกิ๊กกักกักกันเอาไว้อยู่อย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสนะคะอาจจะมีโอกาสด้วย หรืออารมณ์ประมาณว่าใหม่ปิ๊งไปเลยก็มีนะคะใหม่ปิ๊งไปเลยค่ะความรักตรงนี้นะคะมันบ่งบอกได้ว่าอาจจะมีโอกาสในความคืบหน้าความคืบหน้าตรงนี้อาจจะหมายถึงอะไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ต้องดูด้วยนะคะก็ต้องดูด้วยดูว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเข้ากันได้ดีไหมมีอุปสรรคเยอะไหมโดยเฉพาะคนที่มีคนไกลเข้ามาจีบหรือจีบกันอยู่นะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าอุปสรรคมันเยอะเกินไปไหมมันมีโอกาสความเป็นไปได้ไหมที่จะพัฒนากันอย่างเงี้ยนะคะโอกาสก็มานะคะโอกาสก็มาคุณอาจจะได้คนที่โปรไฟล์ดีนะคะ แต่อาจจะเป็นคนผิดหวังความรักมาแล้วก็ได้นะคะหรือเป็นคนไกลจริงๆค่ะนะคะตรงนี้อาจจะเป็นคนไกลได้ รู้สึกว่ารักมานะละกา หลายท่าน ให้ดูด้วยนะ ว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่านะ แต่ถ้าเช็คโปรไฟล์แล้วมีโอเคคนนั้นใช่เหมาะสมกับเราดี ความรักตรงนี้คุณอาจจะได้สมหวังนะ มีโอกาสค่ะ นะคะมีโอกาสได้สมหวังในเรื่องของความรักส่วนบางท่านคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ยอมชัดเจนสักทีเลยว่าเป็นแฟนกัน มีจีบเข้ามาแหละ แต่มองว่าก็น่าจะมีโอกาสอะไรที่มันดีขึ้นหรือชัดเจนมากขึ้น ส่วนบางท่านคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่า บุญทำกรรมแต่งเก่าๆนะคะกิ๊กเก่าๆคนรู้จักเก่าๆหรือคนที่เคยมีใจกันเก่าๆจะเข้ามาค่ะนะคะนี่คือชาวโสดระกานะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้หรือเหมือนกับคนที่เคยห่างหายหายหน้าหายตากันนานมากไปละ อยู่ดีก็จะมีการทักทายกันได้ไหมได้นะคะได้ส่วนบางท่านค่ะ จะมีไกลไปเลย นะคะจะมีไกลไปเลยอยากจะได้คนไกลจังอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะอยากจะได้คนไกลจัง ใครอยากจะได้คนไกลก็จะมีโอกาสนะ บางท่านอาจจะได้เป็นลูกมาจากใครมาจากลูกค้าน่ะเรามองว่าเป็นแบบนี้อาจจะมาจากลูกค้าด้วย แต่ราคาดูดีๆนะว่าที่เข้ามาเนี่ยคาสโนวาคาสโนวีหรือเปล่านะ คะหรือคุณเองนั่นแหละเป็นคาสโนวาคาสโนวีก็ได้ระกา นะคะเพราะระกาก็น่าจะส่วนหนึ่งแหละคาสโนวาคาสโนวีจ๋าเหมือนกัน นะคะตรงนี้โอเค ไปด้วยกันได้ไหมก็น่าจะไปด้วยกันได้ถ้าความรักมันไปด้วยกันได้วันข้างหน้าก็อาจจะมีอะไรที่ชัดเจน นะคะแรกเริ่มเดิมทีอาจจะคบค้าสมาคมอาจจะมีแบบว่าต่างคนยังต่างยังจะมีช่องว่างหรือเอาที่สบายเอาที่ไม่ต้องมามีเงื่อนไขกันแบบนั้นก็ได้นะคะ โอ้ ละกา จะมีโอกาสความรัก จะได้โอกาสความรัก บางท่านได้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาไม่เป็นไรคนไกลก็ไม่เป็นไรหรือคนมีตำหนิคนที่เขาเคยผิดหวังความรักมาก็ไม่เป็นไรบางท่านได้คนเก่าๆนะคะคนเก่าๆด้วย ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานใครรอคอยใครไปสัมภาษณ์งานมาจะมีข่าวดีในเรื่องของงานแล้วค่ะบางท่านนะคะบางท่านก็จะมีโอกาสได้ปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่ง นะคะ โอเคช่วงนี้ราคามีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้า ส่วนการเงินนะคะการเงินอาจจะไปกับบริวารสักหน่อยนึงการเงินของคุณคุณอาจจะมีในเรื่องของอะไรความรับผิดชอบอะความรับผิดชอบสูงอย่างเงี้ยหรือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าใช้จ่ายหยวดยานพาหนะใครรอคอยตัวเองนะคะใครรอคอยตัวเองยื่นเรื่องกู้เงินนะสินเชื่อการเงินต่างๆนานามีโอกาสนะคะมีโอกาสสำเร็จถ้าคุณจะยื่นเรื่องนะตรงนี้เขาฟ้องมานะคะ ใครอยากจะมีรถก็จะมีโอกาสได้รถด้วย โอเคความรักขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะเราบอกแล้วว่าความรักคุณจะมีโอกาส แต่ตรงนี้ณปัจจุบันนี้มันอาจจะยังรู้สึกว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอาจจะมีนัยยะหรืออาจจะมีช่องว่างเว้นระยะห่างได้นะคะส่วนบางท่านก็ได้เก่าจริงๆแหละโอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องคุยกันดีๆนะ ใครยืดเยื้อคาราคาซังอาจจะหมายถึง จะมีข้อตกลงในบางเรื่องนะคะใครที่ยืดเยื้อคาราคาซังมาเนี่ยจะมีข้อตกลง นะคะเพราะรู้สึกว่าต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าเอ้ย มันยืดเยื้อคาราคาซังมามากละต้องตกลงอะไรกันสักอย่างหนึ่งละก็ได้ค่ะ โอเคนี่ก็คือเรื่องราวของชาวระกานะคะ1เดือนเต็มก็ระกาใครมีปัญหาอะไรมาก็ขอให้หลุดพ้นปัญหานะคะในช่วงของเดือนนี้อะไรเรามองว่ายังไงก็น่าจะมีโอกาสที่มันดีขึ้นการติดต่องานการเจรจาการงานบางท่านมีผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมด้วยนะคะเพราะว่าช่วงจังหวะที่ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะย้ายมาอยู่ร่วมกับ ย้ายเนี่ยก็จะมาเล็งกับอะไรเล็งกับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยคู่ส่งเสริมอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นชาวโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะก็น่าจะประมาณนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขความสำเร็จนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ FC ที่ฟังมาถึงตรงนี้ใครฟังถึงตรงนี้พิมพ์เลข3นะคะเลข3คือเลขประจำปีนักษัตรของชาวระกา พิมพ์เลข3มาได้จะได้รับทราบว่า ยังมีคนฟังอยู่นะคะขอขอบคุณทุกๆท่านมากค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ